สวัสดีค่ะ เห็นหยังบ่พี่น้อง อันนี้อากาศเช้าอากาศดีนะคะมื้อนี้พามาย่างนำถนนหนทางตามบ้านจ้ะ พามาเบิ่งจิ้งโจ้พี่น้อง พามาเบิ่งจิ้งโจ้ เต้นไปแล้วเต้นไปแล้วเต้นไปแล้วเนี่ยเต้นดงเดงดงเดงเลย ไปแล้วตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่คักเสเบิ่งกล้องหลัง นี่พี่น้อง ตัวใหญ่คัก พูนอยู่ข้างในก็มีเด้ ตัวใหญ่มากเขาไม่กลัวคนเลย นี่แหละจ้ะ บริเวณรอบบ้าน ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงเช้า 7 โมงเช้าแล้วจ้ะ อันนี้แหละค่ะเป็นทางถนน แถวๆบ้านใกล้ๆบ้านเลย มีอยู่นี่ประมาณจักตัวสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดตัว อยู่ฝั่งไอ้ทางพุ่นก็มีอีกเดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่ง อันนี้ เนี่ยเป็นถนน ไอ้ข้ามไปนี่ก็อีกสองหลังก็เป็นบ้านจ้ะ บ้านเจ้าของ บ้านเทียนทองนะคะข้ามไปอีกฝั่งอีกสองหลังก็จะเป็นบ้านเทียนทองค่ะ นี่เลยจ้าเขาออกมากินหญ้ายามมื้อเช้าหน้าหนาวน่ะ จิ้งโจ้จะออกมาจ้ะ หลายอยู่พี่น้องเอ๋ย มาดูแคนการูแคนการูอยู่ออสเตรเลียนะคะ นี่เลย กำลังกินหญ้า เราจะพายางไปด้วยจ้ะอันนี้เป็นถนน นี่แหละค่ะเป็นถนนออสเตรเลียก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่แหละจ้า เป็นประมาณนี้ค่ะ เราจะย่างไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง หลาย หนาวพี่น้อง อากาศเช้าๆออกมาย่าง มาพอ จิ้งโจ้ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ฝนก็ตก เห็นไหมพี่น้อง นี่ไง นี่ หลายบ่พี่น้องขึ้น แม่นเบิดเด้นั่น นำต้นไม้นะ นี่เลย เยอะมาก มันกำลังแนมหน้า เขาก็สิว่า เพิ่นมาเบิ่งอีหยังน้อ มาเบิ่งเฮาพุ้นติ จักหน่อยถ้าย่างไปใกล้ๆ เขาจะวิ่งหนีจ้ะ เขาจะแล่นหนีจากเฮา อันนี้เป็นถนนจ้ะ ถนน นี่แหละ ถนน นี่ก็เป็นบ้านคนนะคะ นี่แหละจ้ะ อันนี้ก็เป็นบ้านเขาเจ้า บริเวณบ้าน มันติดกับไอ้ป่า เมื่อก่อนตรงนี้เป็นป่า เขาเจ้ามาตัดต้นไม้ เขาเจ้ามาเฮ็ดหมู่บ้าน ไปแล้วพี่น้อง พี่น้อง โดดดองๆ ไปแล้ว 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 โดดไปแล้ว ไปแล้ว โดดดองๆ ไปแล้ว โอ้ย หลายค่ะพี่น้อง เยอะมาก เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ดูใกล้ๆ หน่อย นี่จ้ะ ข้างหลังเนี่ยเป็นป่า ข้างหลังนี่เป็นป่าที่เขาออกมาจากป่า มันจะออกมาหากินหญ้าอยู่ของนี่แหละ นำริมถนน สองตัวเนี่ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก สองตัวนี้ตัวใหญ่ มาดูนะคะ แคนการูออสเตรเลีย ไม่ต้องไปหาดูสวนสัตว์เลยนะคะ เราดูแถวบ้านเรา เดินมาประมาณ 100 เมตรค่ะ เดินมาประมาณ 100 เมตร แล้วก็จะเห็นจิงโจ้นี่แหละค่ะ นี่เลย <laughs> บ่กินหญ้าเลยลูก <laughs> ต้วมเตี้ยม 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 นี่เลย เช้าๆ อากาศดีวันนี้เราออกมาเดินนะคะ ออกมาย่าง มาพ้อจิ้งโจ้ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง นี่เลย อากาศเช้าๆ โอ้ ตะเนินเต้นไปแล้ว เต้นดองแดงดองแดงไปแล้ว เอาไปใส่แล้วนะ ตัวนี้ตัวใหญ่คักพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆ จักหน่อย <laughs> เบิ่งใกล้ก็บ่ นี่แฮงบ่ได้ เดี๋ยวเขาแล่น แล่นหนีจาก นี่ล่ะพี่น้อง จิ้งโจ้ตัวเป็นๆ นะคะ วิ่งปุ๊บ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  ไปแล้ว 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 เออ พุ่น ลูกแล่นนำก้นแม่ไปแล้ว มีจักตัว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง โอ้ย อยู่ข้างหลังก็มีหลายอยู่ โอ้ย นับหลาย ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ 20 30 ตัวพี่น้อง ถ้านับอีหลีน่ะ 30 40 ตัว ค่ะ เขาไม่กลัวเราเลย นี่เลยจ้า หนาวพี่น้อง ยามมื้อเช้าอากาศเย็น ออกมาย่าง อากาศหนาว ออกมาย่าง ออกกำลังกายจักหน่อย อากาศดี นี่เลยนะคะ เขาไม่กลัวเราเลยเหรอ แป๊บนึง เบิ่งสิลองย่างไปใกล้ๆ เพิ่นสิ อันนี้บ่ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวๆ ย่างเขาย่าง เบิ่ง ย่างไปเบิ่งใกล้บ่ได้ เดี๋ยวเขาแล่นหนี <laughs> เบิ่งอยู่นี่แหละเนาะ นี่เลยจ้า นี่แหละค่ะ นี่ก็ติดถนน ติดถนน เด็กน้อยนักเรียนบ้านเขาเจ้า เด็กน้อยนักเรียน เด็กน้อยนักเรียนบ้านนี้มันเขาเจ้าขี่จักรยานกลับไปโรงเรียน นี่เลยนะคะ ตัวนี้ นั่นแน่ แอบมองเราใช่ไหม แอบมอง ตัวนี้มีลูกหรือเปล่า ในท้องมีลูกหรือเปล่า หึ เออ อยู่ในท้องก็น้อง ท้องตัวเนี่ย เนี่ย เขาจะมีลูกจ้ะ ลูกอยู่ใต้ ในท้อง ในกระเป๋าเขา ซูมใกล้ๆ นี่เด้ เห็นบ่พี่น้อง มีลูกน้อยๆ ในหั่นน่ะ อยู่ท้อง <laughs> มอง มอง <laughs> ลูกตัวน้อยๆ หนึ่ง น่าฮัก ตัวเล็กๆ นี่เลยนะคะ ตัวนี้ก็มี ตัวนี้ก็มีเนี่ย เนี่ย ตัวนี้ก็มี อยู่ในท้อง โอ้ย หลายพี่น้อง จิงโจ้ บรรยากาศดีพี่น้อง บ่ย้านบ่ตื่นคนเลย แถวนี้หม่องนี้เขาเจ้าจะมาเฮ็ดหมู่บ้านจ้ะ เมื่อก่อนเป็นป่า เป็นป่าหมดเลย เดี๋ยวเขาจะมาทำหมู่บ้าน หมู่บ้านจัดสรรอะไรประมาณเนี้ย ใกล้บ้านเราเลย เดินมาเด้อ เดินมาเด้อ นะ ตรงนี้สามตัว ตัวใหญ่ ลูกอยู่ในกระเป๋า น่ะ น่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหม เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เนี่ย จิงโจ้อยู่ในท้อง ขนาดอยู่ในท้อง เพิ่นขี้คร้านลงออกจากกระเป๋าแม่เพิ่นน่ะ เพิ่นหนาวสิใดบุ บ่ออกจากกระเป๋าเด้อพี่น้อง เออ กินหญ้า ขาก็อยู่ใน โตอยู่ในกระเป๋าแม่ แต่ว่าปากก็ยังกินหญ้า <laughs> เห็นแล้วพี่น้อง นี่สงสัยนี่จะเป็นพ่อกับแม่ วันนี้หยุดงานเลยมีโอกาสมาเดินตอนเช้านะคะ โอเคนะคะ โอเคเด้อค่ะ โอเคค่ะ แบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้เด้อ ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อ ให้สวนอีสานชวนแซ่บแหน่เด้อ มื้อนี้พามาเบิ่งจิ้งโจ้จ้า คลิปมื้อนี้ก็ขอลาส่ำนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ